สวัสดีค่ะ ช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์คกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปถามว่าเขาอยากถ้าเขาจะพูดกับคุณเขาอยากพูดว่านะคะ เรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะ การดูดวงของอาจารย์หน่อย random หรือไพ่เล่าเรื่องเป็นการดูดวงแบบพลังงานรวมนะคะ general reading นะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน ไม่สามารถนำไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ จนกว่าคุณจะมาดูดวงส่วนตัวกับใครก็ได้พ่อหมอแม่หมอท่านใดก็ได้ค่ะนะคะ ก็น้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ เรามาขอดูพลังงานกันก่อนนะคะ พลังงานของเขาณตอนนี้ค่ะ ขอดูพลังงานของเขานะคะ แล้วเดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณด้วยค่ะ ทั้งสองคนเลย พลังงานของเขาค่ะ นึกถึงเขาใครคนนั้นนึกถึงหน้าของเขาค่ะ อันนี้อาจารย์หน่อยขอดูพลังงานของคุณต่อค่ะ โอเค พลังงานของเขานะคะ This could be the one นะคะ chemistry แล้วก็ give your relationship a chance นะคะ ตัวของเขาเองนะตอนนี้นะคะ เขาเคยคิดว่าคนที่เขาอยู่ด้วยนะคะ เมื่อกี้มันเป็นไพ่กลับหัวทั้งคู่ทั้งหมดเลยนะคะ มีไพ่ใบนี้ใบเดียวที่เป็นไพ่ที่ถูกต้องตำแหน่งนะคะ <coughs> ก็คือเขามองว่าเมื่อก่อนนี้ที่เขาเคยคิดว่าใครคนนั้นที่เขามีอยู่นั้นน่ะ ความสัมพันธ์ของใครคนนั้นอาจจะมาก่อนคุณหรือมาทีหลังคุณก็ได้นะคะ เขามองว่าคนนั้นเคยน่าจะเป็นคนที่เขาคาดหวังไว้ว่าเป็นคนดี แล้วก็จะเป็นคนเดียวคนสุดท้ายในชีวิตคู่ในความรักของเขาแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่จริงนะคะ chemistry ก็คือในเรื่องของเคมีเรื่องของความรู้สึก passion ที่มีต่อคนคนนั้นเนี่ยมันเคยดีเหลือเกินนะคะ แต่ตอนนี้มันกลับไม่ดีแล้วนะคะ chemistry มันเหมือนกับเคมีทุกอย่างไม่ตรงไม่ตรงกันแล้วในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ความคิดความอ่านความเอาใจใส่นะคะ คนนั้นอาจจะเริ่มเรียกร้องหรือเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปนะคะ <coughs> แล้วก็โทษค่ะ give your relationship a chance นะคะ เขาคิดว่าเขาอยากจะลองปรับตัวใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง โดยที่เขาอาจอยากจะกลับมามีความรู้สึกดีๆกับใคร อาจจะเป็นคนเก่าหรือใคร อาจจะเป็นคุณหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ตอนจนกว่าเราจะได้จับไพ่กันให้ครบก่อนนะคะ ต่อมาขอดูพลังงานของคุณค่ะ <coughs> พลังงานของคุณนะคะ let go of control issue คุณปลดปล่อยความรู้สึกต่างๆ ในสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้นะคะ คุณรู้สึกมีความปล่อยวางมากขึ้นนะคะ <coughs> อาจจะมีไอด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ let go of control issue ค่ะ คุณเริ่มรู้สึกไม่อยากจะยึดติดกับอะไรแล้ว ปล่อยวางขึ้น ปลงขึ้นทุกอย่างเลยนะคะ It is safe for you to love ตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวคุณมีความสุขแล้วก็พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่แล้ว หลังจากที่คุณปลดปล่อยปล่อยวางจากความรักในอดีตของคุณทั้งหมดนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายค่ะ Attraction นะคะ ตอนนี้คุณมีความดึงดูดนะคะ มีพลังงานแห่งการ attract นะคะ ดึงดูดคนรอบข้างคุณมีเสน่ห์มากนะคะ ในตอนนี้คุณแซ่บมากเลยนะคะ ทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ความคิดอ่านของคุณเนี่ยมันแซ่บจริงๆค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูกันเลยค่ะว่า สมมุตินะคะว่าถ้าเขาคนนั้นสามารถคุยกับคุณได้หนึ่งเรื่องเนี่ย เขาอยากพูดอะไรกับคุณบ้าง นะคะ เขาอยากพูดว่าหลับตานึกถึงเขาคนนั้นค่ะ แล้วคุณถามเขาในใจค่ะว่า ถ้าคุณอยากคุยกับฉัน คุณอยากจะบอกอะไรฉันไหม นะคะ อาจารย์หน่อยขอเปิดไพ่ทั้งหมด 5 ใบ 6 ใบด้วยกันนะคะ เราขอไปแบบเร็วๆนะคะ มีพลังงานการรอคอยค่ะ <coughs> เขาอยากพูดว่าอะไรนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะพูดนะคะ ตามไพ่เลยนะคะ ก็คือ เขารอคอยใครบางคนอยู่ด้วยความหวัง นะคะ โดยเฉพาะเขาคอยที่จะพูดคุยรอให้มีการติดต่อกลับ นะคะ เขาคิดว่าเดือน8หรือเดือน9เนี่ย ถ้าคุณไม่ติดต่อไป เขา อยากจะติดต่อกลับมา ถ้าเขาจะพูดกับคุณ เขาก็คืออยากจะบอกว่าขออยากให้คุณ ให้อภัยเขาติดต่อกลับไปหาเขาบ้าง นะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ แล้วก็ยังมีความคิดถึงอยู่เสมอนะคะ เขารู้แล้วค่ะว่ากับความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่นั้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกรรมสนอง เขาได้ทำทุกอย่างทุ่มเทไปให้ใครคนนั้นเยอะมากนะคะ โดยที่คิดว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเข้าใจแล้วก็ support เขาในเหมือนกับที่เขาที่ผ่านมา แต่ตอนหลังๆนี่มีแต่เป็นฝ่ายที่เขาเนี่ย support แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในการที่เขาอยู่กับคนคนนั้นเลยนะคะ แล้วก็ถูกจับผิดตลอดนะคะ ในทุกๆอย่างที่เขากระทำในทุกสิ่งที่เขาเดินทาง เขาถูกจับถูก แชะถูกเช็คนะคะว่าเขาเป็นยังไงทำอะไร คือพูดง่ายๆในตอนนี้ถ้าเขาพูดกับคุณได้ก็คือเขาไม่มีความสุข เราไม่มีความสุขเลยเธอ เรารู้สึกว่าเราอยู่ไปวันๆกับความรู้สึกที่เรามีอยู่ แล้วเราเหนื่อยมากกับการที่เราจะต้องมาเป็น เหมือนเป็นจำเลย ของใคร เหมือนเป็นนักโทษในการที่จะมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย รู้สึกอยากจะได้ในสิ่งที่คุณให้กลับมา เขารู้สึกค่ะว่า คุณไม่เคยที่จะบังคับเขา อะไรเลย คุณปล่อยให้เขาได้เป็นอิสระได้เป็นตัวของตัวเองเวลาที่คุณกับเขาคบกัน แต่ใครคนนั้นไม่เหมือนกัน ใครคนนั้นต้องการความชัดเจน ต้องการความ ให้อยากให้เปิดตัว หรืออยากให้เปิดใจว่ามีเขาคนนั้นแล้วอยากให้เปิดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาถามว่ารู้สึกอยากจะทำไหม บอกตรงๆในใจจริงๆเขาอึดอัดนะคะ แล้วไพ่ใบนี้คือสำคัญมากค่ะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้เลือกหรือก็ ตัดสินใจในตอนนั้นคือมันผิดพลาดเหลือเกินค่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดและตอนนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขากระทำความผิดต่างๆมันเหมือนกรรมที่กลับมาจับตามองเขาคือไพ่คือตรงจุดนี้นะคะเขารู้สึกว่าเหมือนมีคนที่สับส่องมาอยู่รวมทั้งตัวคุณด้วยตัวคุณเองก็ถ้ายังไม่ได้บล็อกกันนะคะหรือว่าถึงจะบล็อกกันคุณก็ยังส่องเขาได้นะคะในการที่จะจับตาดูความผิดพลาดของเขา นะคะและณตอนนี้เขาเป็นยังไงคะเรื่องของการเงินค่ะ คนที่เขาคิดว่าเคยมีเงินสนับสนุน support เขาได้ทั้งเรื่องของเวลาแล้วก็เงินนั้นเนี่ยไม่สามารถสนับสนุนเขาได้อีกต่อไป นะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจผิดพลาดของเขานั่นเอง นะคะอันนี้อาจารย์หน่อยอ่านตามไพ่นะคะไพ่ไม่ได้เปิดมาก่อนเลยนะคะเพิ่งจะเปิดพร้อมกันกับคุณตรงนี้ค่ะ อาจารย์หน่อยขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะว่าแล้วหลังจากนี้เขาจะ action อย่างไรค่ะ หลังจากไพ่เรื่องราวมาเป็นแบบนี้นะคะ น้อมรับสิ่งดีๆไว้นะคะสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะการดูดวงเป็นพลังงานรวมนะคะไม่สามารถตรงได้กับทุกคนไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ ถ้าไม่ตรงก็คือเลื่อนผ่านค่ะ เขาจะทำยังไงต่อไปค่ะนึกถึงเขาคนนั้นค่ะอาจารย์หน่อยขอเปิดไพ่5ใบนะคะ ค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ เขาอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรมกับตัวเขาค่ะ อาจารย์หน่อยไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะ คะอาจจะเป็นในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ สิงหากันยาตุลา3เดือนนี้นะคะจะมีความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ เขาก็จะ พยายามที่จะติดต่อมาหาคุณ แต่เขาคิดว่าเขาจะลองทำดูก่อนเพราะเขาไม่กล้าที่จะทำแบบเต็มที่เพราะก็กลัวความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาเพราะว่าที่ผ่านมาที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันหนักหนาเหลือเกินนะคะเขาก็เลยกังวลใจว่า ถ้าเกิดเขาทักกลับมาติดต่อกลับมาเนี่ยคุณยังจะ ต่อว่าเขาไหมหรือว่ายังจะให้อภัยเขาหรือเปล่า ตอนนี้นะคะเขารู้สึกเหมือนเขาโดดเดี่ยวเหมือนไม่มีใครอยู่ด้วยนะคะเหมือนต้องแบบเผชิญชีวิตอยู่ตัวคนเดียวนะคะก็มีแค่แบบสัตว์เลี้ยงหรือว่าที่เข้าใจเขาแล้วก็เขาอาจจะคิดถึงสัตว์เลี้ยงของเขานั่นเองแล้วก็รวมทั้งคิดถึงความน่ารักความอ่อนโยนสดใสของคุณค่ะแล้วเขาก็ได้มองเห็นถึงความสุขของคุณที่คุณมีด้วยได้ด้วยตัวเองนะคะ เขารู้สึกค่ะว่าเขาอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณเห็นไหมคะมีไพ่เป็นไพ่ลูกศรยูเทิร์นการติดต่อกลับมาอยากจะมาบอกคุณว่าขอกลับมารักคุณเหมือนเดิมได้ไหม นะคะ แล้วก็ รักยังรู้สึกอยากจะเจ็บถึงแม้จะเจ็บปวดยังไงก็ตามนะคะ แล้วเขาก็รู้ค่ะว่าอาจจะไม่ได้รับโอกาสจากคุณ ซึ่งเขาอาจจะต้องได้รับความเจ็บปวดอีกครั้งนะคะ นี่คือความคำทำนายของอาจารย์หน่อยกับพลังงานในวันนี้นะคะ ซึ่งคุณไม่ต้องยอมน้อมรับก็ได้ ถ้าคุณไม่ต้องการให้พลังงานนี้เกิดกับคุณ แต่ถ้าคุณต้องการคุณน้อมรับไว้นะคะ อย่าลืมกลับมาติดตามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมกดเซฟคลิปนี้ไว้แชร์ แล้วก็กดติดตามอาจารย์หน่อยด้วยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณสวัสดีค่ะ บาย